สวัสดีค่ะ ชาวครีเอเตอร์ มาอัปเดตชีวิต MuyMuy ในโรงงานกัน วันนี้เชื่อมงานตัวนี้ค่ะ ช่างประกอบยังประกอบไม่เสร็จเลย แต่ก็ขึ้นก่อนเพราะว่า รองาน นี่ค่ะ รองานชิ้นนี้ รอให้เขาคอมซาเสร็จแล้วก็เอามาประกอบเสร็จตัวนี้ แต่ว่าด้านหลังมันเชื่อมได้แล้ว เราก็เชื่อมไปก่อน พรุ่งนี้จะได้หยุดไหมนะ วันนี้ มาทำงานเหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้มาทุกวันเลย ใกล้จะถึงวันหยุดยาวแล้ว ฝั่งโซโจก็งานเยอะอยู่นะ นี่